เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท HORRIZON PLUS จำกัด ผู้นำด้านระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร หนึ่งในกลุ่มธุรกิจใหม่ของปตท ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์โรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้า บนพื้นที่ สามร้อยสิบสาม ไร่ ณ ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี โดยนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ซี อี โอ ปตท กล่าวเสริมว่า พิธีวางศิลาฤกษ์นี้ นับเป็นก้าวสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นว่า กลุ่มปตท และบริษัทพันธมิตรจะดำเนินธุรกิจภายใต้วิสัยทัศน์ Powering Life with Future Energy and Beyond ยิ่งไปกว่านั้น การรุกเข้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มปตท ยังเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่จะช่วยให้กลุ่มปตท สามารถมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ที่ตั้งไว้ภายในปี สองพันห้าสิบ ตอกย้ำการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยพลังแห่งอนาคต ที่คำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศไทยเติบโตไปในทุกมิติอย่างสมดุลและยั่งยืน